สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะ ก็ปรับตัวลดลงแรงในช่วงบ่ายนะคะ เปิดตลาดที่เอเชียบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ แกว่งตัวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นนะคะ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ระดับ แปดสิบสองจุดสองสี่ นะคะ ส่วนเงินบาทระหว่างวันอ่อนตัวที่ สามสิบสองจุดศูนย์แปด นะคะ แต่ในช่วงบ่ายแข็งค่าขึ้นมาที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด นะคะ ราคาน้ำมันดิบใน สเมก นะคะ ร่วงลงมาแรงนะคะ มาอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า หลังจากที่ดีดตัวขึ้นแรงเมื่อวานนี้ที่ระดับ เก้าสิบหก เหรียญนะคะ ส่วนราคาทองคำตอนนี้ก็ลงมาเข้าใกล้โซนแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะคะ โดยสถานการณ์ความ ความรุนแรงในยูเครนก็นักลงทุนมีความกังวลลดลงนะคะ ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น แล้วก็ตลาดหุ้นที่ปรับตัวขึ้นก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศในคืนนี้นะคะ ก็จะมีจำนวนผู้ขอรับประกันการว่างงานรายสัปดาห์ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะคะ ยอดขายบ้านมือสอง ดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิต แล้วก็ดัชนีชี้นำทางเศรษฐกิจเดือนกรกฎาคมนะคะ ภาพทางเทคนิคนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาใกล้โซนแนวรับแล้วนะคะ เราก็มองแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ส่วนแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะคะ ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาทีเนี่ย อาร์ เอส ไอ เข้าเสเข้าเขต oversold ค่อนข้างมากนะคะ มีโอกาสที่จะ rebound นะคะ ก็ยังลุ้นว่าอาจจะมีการ rebound คืนนี้นะคะ ก็แนะนำให้เปิด long นะคะ แต่ก็ต้องตั้งจุด stop loss ไว้ด้วย สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ